เฮลิคอปเตอร์ลงมานะครับ ก็มารับคนเจ็บลงไปเมื่อกี้ที่ผมถ่ายเห็นไหมมีทั้ง Lambo นะครับ มีทั้ง Porsche แล้วก็มีทั้ง Ford จี ที สี่สิบ มาแล้วครับเนี่ยก็กระพริบละ สีน้ำเงินกระพริบอย่างนี้หมายความว่าระบบมันทำงานแล้ว สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้นอกใจทำมอเตอร์ไซค์หนึ่งวัน เพราะว่า เดี๋ยวจะไปขี่รถเล่นนะคนเรามันต้องพักบ้างอีกอย่างหนึ่งคือชีวิตผมมันคือมอเตอร์ไซค์เนาะ ทุกวันอาทิตย์เนี่ยถ้าอากาศดีในแคลิฟอร์เนียนะครับ โดยเฉพาะแถว แอล เอ County คือลอสแองเจลิสเนี่ย ก็ในกลุ่มผมนะครับที่มีเพื่อนอยู่ ผมก็เพื่อนไม่ค่อยเยอะนะ ก็เขาก็จะชวนขี่มอเตอร์ไซค์กัน ก็เดี๋ยวผมจะขี่รถขึ้นไปเขา Angeles Crest Highway เหมือนเดิม ซึ่งเหมือนกับเรียกว่าสนามหลังบ้านของผม เพราะจากนี่ไปเนี่ยสิบนาทีจากบ้านผมก็ถึงตีนเขาแล้ว ก็วันนี้เดี๋ยวจะไปขี่กันพร้อมกับเจ้าคันเดิมเลยครับ Ducati ไนน์ ไนน์ เอท เอส Ben Bostrom คันที่ แปดสิบแปด จาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ทั่วโลกนะ ก็ เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ดูครับ เที่ยวนี้ผมใช้ GoPro แล้ว และสัญญาว่าจะไม่ทำตก เพราะไม่งั้นเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับ ครับก็ตอนนี้เนี่ยผมมาถึงที่จุดนัดพบที่เดิมแล้ว ก็คือปั๊มเชลครับเราเรียกว่าปั๊มเชลตรง Foothill ก็คือปั๊มเชลตรงตีนเขานะครับ วันนี้อากาศดีมากที่แคลิฟอร์เนีย มอเตอร์ไซค์เริ่มมากันเยอะแล้วครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวพอขึ้นไปที่ Newcomb Ranch เนี่ยที่ผมให้ดูคราวก่อนเนี่ยรถก็น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ วันนี้ลองใส่ D-AIR มาละ ประมาณ สิบห้า นาทีจากบ้าน เฮ้ยสบายว่ะ มันแตกต่างจาก Laguna Seca ที่เคยใส่มาเลย แล้วก็ชุด custom ที่ผมมีเนี่ยมันก็ไม่สบายเท่านี้เนาะเลยผมใส่ไซส์ ห้าสิบ เผื่อไว้หน่อย ปกติผมจะใส่ สี่สิบแปด นะครับ น้ำหนักผมขึ้นลงก็จะมี สี่สิบแปด กับ ห้าสิบ แต่ตอนนี้ผมใส่ ห้าสิบ ตอนนี้ก็มาถึงที่ Newcomb แล้วนะครับ ขึ้นมาข้างบนแล้ว ถ้าให้ดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ก็มันยังมีหิมะอยู่เนาะ หิมะมันเพิ่งแห้งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ถนนมันก็ยังลื่นๆอยู่ วันนี้เนี่ยอากาศดีคนก็มาขี่รถเยอะมากครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีรถอะไรบ้าง ก็ชุด D-AIR ที่ใส่มาเนี่ยสบายครับ เอ่อเวลาขี่เนี่ยมันยืดหยุ่นได้ดีมากเลย หรือว่ามันเป็นเพราะมันแพงก็ไม่รู้มาบอกราคานะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานหลังจากที่กลับบ้านแล้วนะครับ ครับนอกจากมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยก็มีรถยนต์นะครับ เมื่อกี้ที่ผมถ่ายเห็นไหมมีทั้ง Lambo นะครับ มีทั้ง Porsche แล้วก็มีทั้ง Ford จี ที สี่สิบ คนที่นี่เขาคือฮากับ Ford จี ที สี่สิบ มาก เพราะว่า มันคือของแพงครับ ก็เดี๋ยวเราจะขี่ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเก็บ ภาพให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับก็ ที่เห็นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยหมายความว่ามันเกิดน่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ เอ่อไม่รู้ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยรถพยาบาลจะขึ้นมาตรงนี้ยากมากเพราะมันเขามันสูงไงนี่ผมอยู่บนบนยอดเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ผมคิดว่าเขาน่าจะพยายามจะหาที่จอดอยู่ เราก็เลยจอดรอกันหมดครับ เพื่อให้เอ่อเฮลิคอปเตอร์พยาบาลฉุกเฉินของของทางหน่วยกู้ภัยเนี่ยเขามารับคนเจ็บไปก่อนนะครับ ครับก็ตอนนี้เนี่ยที่ถ่ายให้ดูคือเราเห็นเฮลิคอปเตอร์ลงมานะครับ ก็มารับคนเจ็บลงไปแล้วก็นี่ครับขนาดคนพื้นที่เนี้ยเขาบอกว่ายังไม่ค่อยเห็นอะไรขนาดนี้บ่อยๆเลยนี่ เห็นแบบจ่าๆเลยนะครับ ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์อยู่หลังผมนะครับ แล้วก็นี่คือ biker ที่จอดรออยู่ เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะไม่มีไทยมุงนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างจะต้องหยุดหมดเลย เพื่อให้เจ้าที่ทำงานอย่างสะดวกที่สุดครับ แล้วก็คนเจ็บอยู่ข้างหลังผม ครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ขี่ไปกลับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ไมล์ วันนี้อากาศดีกว่าคราวที่แล้วอีก เพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนแล้ว แล้วก็หิมะที่อยู่บนถนนเนี่ย ที่อยู่บนเขาเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับ บางที่ก็แทบไม่มีเลย ก็สามารถทำความเร็วได้ แล้วก็วันนี้กับชุด Misano นะครับ D-AIR ของผมเนี่ยทำงานได้ดีมากนะครับ แล้วก็สบายด้วย นี่มีคนมา เดี๋ยวจะให้รีวิวตรงนี้ให้ดูครับว่าเป็นยังไง ได้ใส่เป็นครั้งแรกเนี่ย ดีใส่สบายมากนะครับ แล้วก็ระบายลมดี ไม่รู้คิดไปเองไหมดีกว่า Dainese Laguna Seca ที่ผมเคยใช้มานะครับ เพราะว่าพอเวลาผมขี่หมอบลงไปเนี่ยมันรู้สึกสบายอ่ะ มันบอกไม่ถูก อาจจะเพราะมันแพงกว่าก็ได้นะครับ แล้วก็ไอ้ระบบ D-AIR ที่ผมบอกเนี่ย มันต้อง activate เนอะ เวลาใช้งานมีคนถามว่าใช้ยังไงนะครับ ตอนแรกก็สงสัยเฮ้ยมันใช้ยังไงวะนะครับ D-AIR เนี่ยมันต้องเอ่อทำการ ปิดกระดุมนะครับ ถึงจะใช้ได้อันแรก แล้วก็เวลาชาร์จเนี่ยต้องถอดออกมาข้างหลังเนี่ยจะมีเหมือนเป็น ยู เอส บี อันใหญ่อะไว้เสียบกับตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าหรือเสียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟมือถือปกติ มันก็จะทำการชาร์จนะครับ อยากจะให้ดูตรงนี้ นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเวลาผมเก็บเนี่ยมันจะมีตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวนี้ก็คือเป็นตัวสำหรับ deactivate หรือว่าเป็นตัวเอ่อเรียกว่า ปิดการใช้งานของ D-AIR เพื่อไม่ให้แบตเตอรี่มันมันทำงานนี่ครับ ดูตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมครับ เวลาผมจะใส่เนี่ย ผมก็จะต้อง แกะตัวนี้ออกนะครับ แกะตัวนี้ออกแล้ว D-AIR ยังไม่ทำงาน D-AIR จะทำงานยังไง ก็คือเวลาผมติดกระดุมตรงนี้ อยากให้ซูมดูกระดุมนี่เห็นไหมครับ เวลาผมใส่กระดุมปุ๊บ ไฟตรงนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนสี นะครับ จากสีแดงนะครับ มันจะกลายเป็นสีเขียว สีฟ้า เพื่อทำการบอกสถานะว่า ระบบ D-AIR ทำงานแล้วนะครับ แต่ผมจะให้ดูใหม่ อ่า ตอนนี้ผมปิดระบบเห็นไหมครับ สีแดงกระพริบนะครับ อ่า ผมจะทิ้งไว้ก่อนนะ ทิ้งไว้ก่อน ให้มันปิดระบบของมันไปก่อนตอนนี้ โอเค คราวนี้เนี่ย พอไฟสีแดงมันดับใช่ไหมครับ ผมจะ activate ตัว D-AIR เนาะ ก็เหมือนเดิมครับ กระดุมตรงนี้มันเปิดอยู่ใช่ไหม ผมติดกระดุมเข้าไป ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ไฟ D-AIR จะเริ่มทำงาน เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้ว สีแดงนะครับ มันกำลังจับสัญญาณอยู่ สีเขียว สีเขียวกระพริบนี่คือมันกำลังจะทำงานนะครับ พอมันทำงานเต็มระบบขึ้นสีฟ้าแล้วครับ พอขึ้นสีฟ้าปุ๊บ อ่า activate ระบบ D-AIR ซึ่งเราก็สามารถขี่ได้เลยนี่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่ เห็นไหมครับ นี่ครับมันคือระบบการทำงานของ D-AIR เวลาเราจะใช้งานนะครับ หรือเวลาเราจะเก็บ ก็ตัวนี้ก็รักษาดีๆอย่าให้หาย เพราะว่าในถุงมันให้มาอันเดียว มาแล้วครับเนี่ยก็กระพริบละ สีน้ำเงินกระพริบอย่างนี้หมายความว่าระบบมันทำงานแล้ว ก็เป็นอันจบกันสำหรับการเริ่มต้น activate กับ deactivate ของ D-AIR นะครับ ใส่สบายมาก ถามว่าเมืองไทยเนี่ยมันมีไหม DAINESE Pro Shop Thailand ยังไม่เอาเข้ามา เพราะเนื่องจากว่า ไอ้ D-AIR เนี่ยเวลามัน activate หมายถึงว่าเวลามันเกิดอุบัติเหตุ หรือเวลามันพองตัวเนี่ย มันต้องส่งกลับไปซ่อมครับ แล้วก็ในอเมริกาเองเนี่ยก็จะมีที่ซ่อมอยู่ไม่กี่ที่นะครับ ในยุโรปมีเยอะ แล้วก็ในญี่ปุ่นมี แต่ในในในเมืองไทยยังไม่มี แล้วก็ค่าซ่อมนะครับ มีสมมุติถ้าเกิดมันทำงานใช่ไหมครับ ปุ้งออกมาพองออกมาปุ๊บค่าซ่อมของมันอยู่ที่ประมาณที่อเมริกานะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เหรียญขั้นต่ำนะครับ ในการเอา แอร์แบ็กกลับเข้าสู่ระบบ แล้วก็ทำให้มันกลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนเดิมประมาณ แปดร้อย เหรียญก็ประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน ถามว่าคุ้มไหมกับการที่ผมตัดสินใจซื้อชุด D-AIR ตัวนี้ ในราคาเมืองไทยนี่เหยียบแสนแน่นอนเป็นแสนแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอนเพราะว่าหนึ่งคือค่ารักษาพยาบาลที่นี่แพง ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างน้อยถ้าไหปลาร้าผมไม่หักนะครับ มันจะช้ำในมันจะอะไรก็ช่างเนี่ย ผมยังทำงานต่อได้ ผมยังมาทำรถ camper van ต่อได้ แต่ถ้าสมมุติมันไม่มีระบบตัวนี้แล้วเกิดมันหักหรืออะไรขึ้นมา ผมนอนโรงพยาบาลค่าพยาบาลก็แพง อะไรก็แพงไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าผมลงทุนซื้อ D-AIR ที่นี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าไหม คุ้มค่าครับสำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเรื่องอุปกรณ์การขับขี่สำคัญที่สุด พยายามซื้อให้ดีที่สุดเท่าที่จะซื้อได้ครับ แล้วก็มีเงินเหลือค่อยไปแต่งรถนะครับ โอเค ก็เท่ากับว่าวันนี้สิ้นสุด happy ครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าชาร์จแบตเตอรี่ D-AIR เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ทำรถใหม่อีกรอบหนึ่ง ไปครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเอ่อแนะนำให้ดูนะครับว่าไอตัว D-AIR เนี่ยมันชาร์จยังไง อย่างแรกก็ต้องมีตัวสาย ยู เอส บี นะ ผมไม่รู้เรียกว่า ยู เอส บี อะไร เพื่อป้องกันการหายผมเลยเขียนว่า D-AIR เลยนะครับ เสียบเข้าไป ถามว่าเสียบอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คืออยู่ข้างหลังโหนกครับ ก็คือเสียบเข้าไปก่อน เสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็มันจะมีสาย ยู เอส บี ผมก็เขียนกันว่า D-AIR นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวทำหาย ก็คือนี่ครับ ผมเสียบเข้าไปในช่อง ยู เอส บี พอเสียบเข้าไปเสร็จนะครับ ก็ต้องเปิดโปรแกรมของ D-AIR นี่ โปรแกรมของ D-AIR นะครับ มาแล้ว ตอนนี้เนี่ย System Update แล้วครับ เห็นไหมครับ ก็ D-AIR ก็ทำการเช็คไป ตอนนี้เขาบอกสถานะว่าเมื่อกี้ที่ผมออกไปขี่อยู่ทั้งหมดเนี่ย ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงในสถานะคือแบตเตอรี่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเห็นนะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย D-AIR ชาร์จแล้วนะครับ พอมันชาร์จปุ๊บ สถานะมันจะขึ้นแบบนี้ สถานะ D-AIR จะกระพริบอยู่อย่างนี้ จนกว่าจะเต็ม พอเต็มปุ๊บมันก็จะดับ ถามว่าผมจำเป็นต้องลิงก์กับตัวโปรแกรมของ D-AIR ไหม จริงๆก็ไม่จำเป็นหรอก แต่ว่าผมจะเอาให้ดูว่าตอนนี้แบตเตอรี่มันชาร์จ แล้วมันก็บอกสถานะตรงนี้ครับ ครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับ ช่อง TJND Van and Van นะครับ ขอบคุณครับ ได้ครัวอย่างที่อยากได้แล้ว ดูจากไอเกียครับ อุ้ย ชึ่งเดียวติด